เช้านี้ครับ Day 3 เราแวะมาที่ Church of Good Shepherd อีกรอบหนึ่ง มาตอนเช้ามันก็จะเปิดให้เข้าชมได้ครับ ชมวิว Lake Tekapo ช่วงเช้าครับ นี่ ทุ่งดอกลูปิน แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งของ lake นะฝั่งถนนข้ามสะพาน นี่เราจะเห็นโบสถ์อยู่ไกลๆมาเพื่อ ถ่ายรูปดูรูปอีกมุม ฝั่งนี้จะเห็นว่าน้ำมันเป็นสี สวยกว่า ตอนนี้เราขึ้นมาตรง Mount John นะครับ มา คือตั้งใจว่าจะขึ้นมาร้าน Astro Cafe นะ ตรงทางขึ้น ติดว่าวันนี้ปิด ก็เลยขึ้นมาดูวิวแทนนะฮะ เสียค่าเข้า จะมี ค่าเข้าประมาณ 8 นิวซีแลนด์ดอลลาร์นะครับ อ๋อ ข้างล่างก็จะเป็นทุ่งซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีตรงนี้เป็นพวกโดมไว้ดูดาว น่าจะเป็นโดมดูดาวตอนกลางคืน เดี๋ยวจะ เดินไปตรงคาเฟ่ น่าจะอยู่ตรงนู้น ก็ ไปชมวิวครับ กาแฟไม่ได้กินแล้ว ตรงนี้จะเป็นตัวคาเฟ่นะครับ ก็คือขึ้นมาจากลานจอดรถข้างล่างตรงนู้น แต่ว่าปิดวันนี้ปิดจ้า ไม่ได้กินจ้ากาแฟ นี่ มาแล้วทำไมเข้ามากัน สวยนะเนี่ย
ดูเขาขึ้นหินดิ
สวยดีสวยดี มาแล้วครับ High Country Salmon นี่แวะมากินข้าวเที่ยง ที่นี่นะครับ กินให้จุกไปเลย โอ้คนเยอะมากเลยครับ คึกคักสุดๆ พาชมบรรยากาศ อ๋อ นี่จะเป็นกระชังปลาหมดเลย เมนูส่วนใหญ่จะหมดแล้วนะฮะ มีซูชิ ขนมปังต่างๆ ซาชิมิ ไซส์ นี่จะเป็นพวก ของหวาน
Yes, Mexico berry. Yes, can I change? No. อยากได้ช้อนนะ มีช้อนให้สักคันไหม ไม่เอาจะช้อนมากินอันนี้
ทุกคนกินซาชิมิ
มันไม่ใช่ของหวานไม่เหรอ มันเป็นแบบ ทำมือ
ไงอร่อยเปล่า
อร่อย ขอเอาอร่อยมากเลยค่ะ
ไหนทำหน้าอร่อยดิ
ว้าวอร่อยอะไรครบอร่อย
โค้กอร่อย
อร่อยอ่ะ
เศษซากอะไรวะ
หมดละ มันจะมีใครที่แบบไปรีวิวอาหารที่แบบ รสชาติแบบไม่แหลกเลยเนี่ยหรอมี
ให้อาหารปลากันครับ โอ้โหเห็นไหม อื้อหือ ว่ายกันเพลินเลย น้องตัวเล็กดีอ่ะ ว่ายวนเป็นวงกลมเลยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงเหมือนทางชลประทานนะครับของ Lake Pukaki นะครับซึ่ง Lake Pukaki จะอยู่ตรงข้ามตรงนู้นไปนะครับ ก็ลงมาจอดรถตรงนี้ ขับรถอ้อมนะครับตรงข้างบนเนี่ยเป็นถนนนะครับ ขับรถอ้อมมาแล้วก็มาเข้าตรงทางเข้าพีทพอน แล้วก็เข้ามานี่สวยมาก ซึ่งตรงนู้นเนี่ยมันก็จะมีเป็นเหมือน campsite ครับเห็นรถบ้านจอดเต็มเลย นี่น้ำฟ้ามากสวย ตอนนี้เราก็ข้ามมาตรงฝั่งที่เป็น Lake Pukaki Viewpoint นะครับ นี่ สวยงามสวยงาม เรายังอยู่ที่ Lake Pukaki นะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่เรียกว่า Mount Cook Viewpoint นะฮะ จะได้วันนี้ ฟ้าอาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เมื่อวานที่เราไปเดิน Hook Valley Track นะครับ ฟ้าเปิดตรงนี้จะ น่าจะฟ้าแล้วก็สวยมาก เสียดายครับ ออกมาเดินเล่นยามเย็น จากที่พัก บริเวณนี้เป็นที่พักเลย ตอนนี้จะเดิน ไปที่ Lake Tekapo อีกรอบ
ไม่สนใจเลย
นี่โซนบ้านคนหรือเปล่าไม่รู้ อยู่กันตรงนี้ ไปแล้ว
โรงเรียนกุลา
ไม่ใช่โรงเรียนกุลา กุลาแปลว่าโรงเรียนต่างหาก เฮ้ย
กุลาเขาบอกกุลา
เหรอ หนึ่งสอง
ถ่ายรูปหน่อย มันจะตั้งอยู่ไหน
นี่เราก็ นำมาถึงตรงเหมือนสวนสาธารณะ สนามเด็กเล่นที่อยู่ตรง โอสแควร์ที่เราแวะซื้อของกินนะฮะ ลองเดินดูว่า ตรงนี้มีอะไรบ้าง ร่มรื่นดีนะ มีหอดูดาว คืนนี้ดาวน่าจะ ไม่ค่อยเห็นอะเพราะเมฆเยอะ มาเป็นชิงช่องชิงช้า นั่งชิงช้าไหม
นู้นโบสถ์เห็นเลย
อะไรนะ
โบสถ์
โอ้โบสถ์อยู่ตรงนู้น
ลายด้วย
อ๋อ นี่มีซิปไลน์ให้เล่น
ลาย
นี่ก็มี ทุ่งดอกลูปิน อ๋อ เล่นเล็กเหรอ นี่มีดอกสีเหลืองด้วยตรงนี้ นี่ตรงนี้ครับ
ต้นไม้
แน่นตุบเลย สวย สวยไปอีกแบบนะ ระหว่างเดินกลับที่พักนะ เจอร้านโด ดอยพิซซ่า น่ารักเตาอบด้วยนะเนี่ย แต่ว่าวันนี้เราจะกินชาบูกันนะคงไม่ได้ อุดหนุน รบกวนอธิบายอาหารอีกรอบได้ไหมฮะ
เออจนจบไปแล้วนะ
คลิปมาขาหลัง
เชฟต้องมาทำอาหารโชว์อีกแล้ว
แต่ว่าหน้าตาดีมากเลยนะคะ
อันนี้กินอะไรนะ
อ่าคิดชื่อเมนูสิยังไม่ได้คิดชื่อหม่าล่า
นิวซีแลนด์สไตล์
หม่าล่านิวซีแลนด์ สไตล์ฉงชิ่งเพราะว่ามีรากผักชีด้วย
ไม่รักผักชีด้วย
แล้วก็มีกวางตุ้งด้วยค่ะ
ทำกี่เสิร์ฟนะ
15เสิร์ฟอยู่กัน5เสิร์ฟ
15 เสิร์ฟ อยู่กัน5เสิร์ฟเยี่ยมเลย
ใส่เกี๊ยวได้เหี้ยพริกผีไม่หายเลย
อ๋อ นี่ finish good
เย้
มีของหวานเป็นเชอรี่นะเชอรี่
ใช่ใช่ใช่
กับอะไรนะบลูเบอรี่
มีผักชีด้วยค่ะ
มุ่งหน้าสู่ลินดิสพาส
รู้สึกว่าดอกไม้สีม่วงมันสวยค่ะ
ข้างทางเต็มไปด้วยลูปินจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ ลินดิสพาร์คนะครับลินดิสพาสนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับที่ อยู่ระหว่างทางจาก ปูกากิเลกไปยังเมืองวานากะนะครับก็ สวยดีครับฝนตก เล็กนิดหน่อย ก็ สวยครับเป็นหุบเขาตอนนี้เขียวมากเลยสวยดี แล้วก็จะมีเนินให้ขึ้นมา ขึ้นไปถ่ายรูปบน นี้เรา แวะอีกจุดหนึ่งนะฮะขับเลยจาก Lindis Pass มาประมาณเกือบชั่วโมง แวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มนะก็ เจอว่าตรงนี้เป็นเหมือนมี shop มีนู่นนี่นั่นนะ น่ารักดีนะ นี่เป็น shop ขายเสื้อผ้า เป็น convenience ทั่วไป ขายเบเกอรี่ของฝากจุ๊บจิ๊บ
ซื้อแล้ว ซื้อน้ำ
น่ารักดีครับ นี่ทุ่งดอกไม้สวยงาม แวะอีกแล้วจ้า นี่เหมือนเป็นทุ่งสวยดีค่ะเลยแวะ เอาถ่ายน้องวัวน้องแกะซะหน่อย ถึงแม้เราจะ ได้พบทุกวันอยู่แล้ว นี่ โอ้สวยนะเนี่ย ตรงนู้น แวะอีกแล้วจ้า นี่ โอ้โห ดงแกะ
อยู่บ้านก็มีเนาะ
เอ้ย มันไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม มองหน้าฉันสิ ไปดูฝั่งตรงข้ามมั่ง ก่อนจะไปฝั่งตรงข้ามนะมองซ้ายมองขวา อ๋อแต่วิวก็สวยนะ เอ๊ะว่ายังไง
ยังคือเขากิน ขนจักรแล
เจอทางแชร์นะครับ
คนอะไร
มีเลนเดียวเขาให้ไป
โอเค
ไปเลยออกไปรอตรงนู้น โอเค
กลิ่นหมาเลย
เดี๋ยวพอดี
เอาแล้วอ่ะกลิ่นหมาก็ ชีสคุณพี่
เป็นทางแชร์นะครับ
กลิ่นมึงนั่นแหละกลิ่นปากมึงอะ
เขาจอดใช่ไหม
เราต้องจอดนะ
ซ้ายขวาสวยอ่ะ
ว้าว
โอ้โห แต่ว่าถ่ายไม่ค่อยได้
ไว้นิวซีแลนด์กูนึกว่าอยู่แบบว่ากาฬสินธุ์อะไรเงี้ย
นิวซีแลนด์ไวป์
สูตรฝรั่ง กูรู้เลย
ถึงแล้ววานากะครับ
หูเนี่ย หูเนี่ยรู้เลย
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ ThatWanakaTree นะครับ จอดรถตรงนี้ ข้างล่างนี่จะเป็นทะเลสาบวานากะ แดดแรงมากตอนนี้ น่าจะต้องเดินไปสักระยะหนึ่ง ถึงแล้วนะครับนี่ เห็นไหมฮะ อยู่ไกลๆนู่นนู่น นี่ ThatWanakaTree จะไปใกล้ที่สุด มาเดินหา ข้าวกินนะฮะ ใกล้ตัวเมืองวานากะ เป็นมื้อเที่ยง นี่เราจะไปร้านไหนนะ
ไกวากา
ขายอะไรนะ นิวซีแลนด์นะ ตัวอะไรไม่รู้อ๋อ โนม ไก่วากะพาย บาร์แอนด์คาเฟ่ วานากะ คนเยอะมาก เลยให้ไปนั่งข้างบนนะครับ
เกี่ยวเก่งใจ
ข้าวเที่ยงมื้อนี้ครับ อะไรนะ bacon betty
ไม่แบบ
chicken mushroom pie แล้วก็แซลมอนพิซซ่า
ร้อนไหมมึง
ทำหน้าอร่อยสิ
มันร้อนอยู่
<laughs> ตอนนี้เรามาถึงตรง Kawarau Bungee Centre นะครับ จะมีเพื่อนในกลุ่มทัวร์ ของเรามาโดดบันจี้จัมป์ตรงนี้นี่ สู้ๆนะจ๊ะ <laughs> รีวิวที่พักคืนนี้ครับ อยู่บ้านหลังที่ 41 นะครับ เมืองที่อาเมานะครับ นี่บ้านหลังค่อนข้างยาว เข้าประตูมาก็จะ เป็นห้องครัว โซนครัว ตรงก็จะเป็นโถง นี่ต่อเข้าไป นี่จะเป็นโถงครับ มีทีวี ก็มี ลานบ้านข้างนอกด้วย ก็จะมีห้องนอน 1 ห้อง ตรงนี้จะเป็น ห้องเก็บของนะ เป็นห้องน้ำห้องส้วมนะครับ ห้องอาบน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็ห้องนอนอีก2ห้อง บ้านหลังนี้จะมี ห้องน้ำแค่ ห้องเดียวนะครับ ก็คือแค่2ห้องย่อยนะครับ ห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องส้วม แค่นี้เลย น้อยไปหน่อยนึง จบการรีวิวครับ เย็นนี้เรามาช้อปปิ้งที่ร้าน Fresh Choice ที่เมืองทีอาเนานะครับ นี่ น่าจะเป็นซูเปอร์เดียวในเมืองใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลย พามาดูมุมน่ารักน่ารัก มี free fruit for kids ด้วยนะครับ น่ารักมากเลย เด็กน้อยหยิบกินเล่นได้เลย แล้วก็มาเลือกซื้อพวกเนื้อแล้วก็ผักไปทำมื้อเย็นเย็นนี้นะฮะ น่าจะเป็นสเต็ก
สุก
แนะนำอาหารหน่อยดิ
จานไหนก็ได้ใช่ปะ
มีอะไรบ้างวันนี้
สเต็กเนื้อค่ะ
สเต็กเนื้ออ่ะฮะ
ไข่ดาว แล้วก็ผัก
ผักผัดแครอท
ผักแครอทเป็นผักแมง
อ่าฮะ
ก็มีผักสลัด
ผักสลัด
ก็มีขนมปัง
ปลา
ข้าว แล้วก็อันนี้เป็นโอกามาเล่กินกับนาโช
ไหนไหนโชว์ดิโชว์
ไม่ค่ะ โชว์ว่าอะไรคะ
โชว์กินสิครับ
โชว์กินนะคะ โอเคปากนะคะ
หูมีเรียมแล
เออ
อื้อหือ
เรียมแลปะแต่มันเย็นแล้ว
เขาได้อร่อยมาก